อะไรคือเคล็ดลับสมองอัจฉริยะของไอน์สไตน์ที่เพิ่มพูนสติปัญญาของเขาในแบบที่ไร้ขีดจำกัด
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง
วันนี้ผมมีนิทานมาเล่าให้ท่านฟังหนึ่งเรื่องนะครับ พร้อมแล้วนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยครับ กาลครั้งหนึ่งนะฮะ มีคุณแม่ยังสาวคนหนึ่งที่รู้สึกทึ่งในตัวนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีนามว่า Albert ไอน์สไตน์ด้วยความชื่นชมอย่างสุดซึ้งที่มีต่อเขานะฮะ เธอจึงมีความหวังว่าวันหนึ่งลูกชายของเธอจะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ เมื่อมีโอกาสนะ เธอก็ได้เข้าไปหา Albert นะฮะ และถามเขาว่า Albert นะฮะ การอ่านหนังสือแบบไหนเนี่ยที่จะช่วยให้ฉันเตรียมลูกของฉันเนี่ยให้พร้อมสำหรับอาชีพการเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ดีที่สุด ไอน์สไตน์ยิ้มให้เธอ แล้วตอบว่าหากคุณต้องการให้ลูกของคุณฉลาด ให้คุณเนี่ยอ่านนิทานให้พวกเขาฟัง และหากคุณต้องการให้พวกเขาฉลาดยิ่งขึ้น ก็ให้อ่านนิทานให้พวกเขาฟังให้มากขึ้น เรื่องราวก็จบลงแค่นี้นะฮะ แล้วยังไงต่อนะฮะ ก็คือการเล่านิทานให้เด็กฟังเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยฉลาดขึ้นนะฮะ แต่คำถามก็คือแล้วทำให้เด็กฉลาดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ ก็มาฟังกันต่อไปครับ คือไอน์สไตน์เนี่ยก็เชื่อมั่นอย่างแน่วแน่เลยนะฮะว่าองค์ประกอบหลักของวิทยาศาสตร์เนี่ยคือความคิดสร้างสรรค์ครับ มันก็คือความสามารถในการผสมผสานและเชื่อมโยงแนวคิดต่างๆเข้าด้วยกัน ดังคำกล่าวที่ไอน์สไตน์เขากล่าวว่า creativity is intelligence having fun หรือความคิดสร้างสรรค์ก็คือความฉลาดแบบสนุกสนุกนั่นเอง คือการที่เราทำอะไรแบบสนุกสนุกเนี่ยมันจะเป็นต้นตอสู่การนำไปสู่การสร้างความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง นิทานก็เป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่สามารถกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์นี้ได้มากกว่าสิ่งอื่นใดนะฮะในมุมมองของ Albert ไอน์สไตน์อ่ะลองมาดูนะฮะสมมุติว่าหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยผมนะหรือว่าคุณเนี่ยลองจินตนาการนะฮะถึงเรื่องราวของหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยหรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่เป็นนิทานที่คุณชื่นชอบเนี่ยคุณจะสามารถจินตนาการภาพหรือเรื่องราวในหัวคุณได้มากมาย และแน่นอนการชอบฟังนิทานเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆนะฮะแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ชอบเนี่ยตัวผมก็ยังคงชอบฟังนิทานนะชอบฟัง Podcast ที่มันเป็นเรื่องเล่าต่างๆ เพราะอะไรครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีความเป็นเด็กซ่อนอยู่ในตัวเราเสมอนะมี little child ซ่อนอยู่เสมอ น่าสนใจใช่ไหมครับ ผมคิดว่าทุกๆคนเนี่ยต้องเคยมีประสบการณ์จากการฟังนิทานนะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่คุณป้าน้าอาเล่าให้ฟัง ผมอยากให้คุณลองย้อนกลับถึงเหตุการณ์การฟังการเล่านิทานนั้นนะฮะแล้วลองถามซิว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากการฟังนิทานเหล่านั้นบ้าง และนี่คือเหตุผลที่ทำไมไอน์สไตน์จึงแนะนำให้คุณแม่เล่านิทานให้ลูกฟัง ตอกย้ำอีกครั้งนะฮะ เพราะความคิดสร้างสรรค์คือความฉลาดแบบสนุกสนุกหรือ creativity is intelligence having fun มารีหลุยส์ฟอนฟรานซ์ เป็นนักจิตวิทยาและนักวิชาการชาวสวิสนะฮะเป็นที่รู้จักกันดีนะจากการตีความทางจิตวิทยาของเธอเกี่ยวกับนิทาน เธอได้พูดถึงการเล่านิทานไว้ว่า นิทานมันก็เหมือนกับความฝันนะฮะมันมีความเป็นมนต์ขลังนะฮะที่ถ่ายทอดบทเรียนทางศีลธรรม และให้ความบันเทิงแก่เราเป็นเวลานับร้อยปีนับพันปีแล้ว ยกตัวอย่างเช่นซินเดอเรลล่า สโนไวท์ ฮันเซลกับเกรเทล ลาพันเซล เจ้าชายกบ เจ้าหญิงนิทรา เรื่องราวเหล่านี้มีอยู่ข้ามวัฒนธรรม และข้ามยุคสมัยมายาวนาน ตราบที่ประวัติศาสตร์ถูกเขียนขึ้นและบอกเล่าต่อๆกันมาคำกล่าวดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของมารีหลุยส์ฟอนฟรานซ์นะฮะว่านิทานเนี่ยเป็นเหมือนกระจกเงานะฮะสำหรับกระบวนการทางจิตวิทยาที่เกิดขึ้นลึกๆในจิตใจของเรา ยกตัวอย่างเช่น นิทานเรื่องการเดินทางของฮีโร่ซึ่งเขียนโดยโจเซฟแคมเบลนะฮะซึ่งเป็นนักเขียนชาวอเมริกัน เขาได้กล่าวว่าเรื่องราวในนิทานเรื่องนี้นะฮะเป็นกระบวนการที่คนคนหนึ่งเนี่ยอัตตาของคนคนหนึ่งเนี่ยสร้างตัวเองขึ้นมาจากจิตใต้สำนึก เรื่องราวของนิทานเนี่ยปรากฏได้เห็นอยู่ตลอดนะฮะในวรรณกรรม ในละคร แล้วก็ในตำนานนะฮะแม้กระทั่งเรื่องราวที่เราดูในทีวีดูในอินเทอร์เน็ตก็มีแฝงความเป็นนิทานอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะนิทานคือเรื่องราวที่บรรยายถึงรูปแบบการดำรงอยู่นะที่จำเป็นต่อการพัฒนาจิตใจให้แข็งแรง และการมีส่วนร่วมอย่างเหมาะสมกับโลก เมื่อพูดถึงเรื่องตำนานนะฮะเราพบเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องโบราณนะฮะคือแม้กระทั่งหนังสไตล์วิทยาศาสตร์แฟนตาซีนะเช่น Star Wars นะ Harry Potter แล้วก็ The Hobbit นะฮะเรื่องราวเหล่านั้นไม่ใช่เป็นที่ชื่นชอบของเด็ก แต่ผู้ใหญ่นะเช่นผมเนี่ยที่กำลังเล่าเรื่องให้ทุกท่านฟังอยู่เนี่ยก็เป็นแฟนตำนานเหล่านี้เช่นกัน ดูทีไรก็ไม่เบื่อนะเพราะมันทำให้จินตนาการเราเนี่ยโลดแล่นครับที่เล่าให้ฟังข้างต้นนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานกับจินตนาการ หรือว่านิทานกับความเชื่อมโยงระหว่างนิทานกับจิตใต้สำนึก ต่อไปนะผมจะมาพูดถึงแหล่งที่มาของปัญญาที่ซ่อนเร้นของไอน์สไตน์ว่ามันคืออะไร ซึ่งตรงนี้ก็คือไฮไลท์ของคลิปนี้เลย และทั้งหมดเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร มันเกี่ยวข้องกับประเด็นของไอน์สไตน์อย่างไร การยืนกรานของไอน์สไตน์ที่ว่านิทานเป็นสิ่งจำเป็นต่อการพัฒนาเนี่ยไม่เพียงแต่เพราะนิทานช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์เท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นเพราะมันช่วยกระตุ้นจิตใต้สำนึก ซึ่งไอน์สไตน์เองก็ให้เครดิตกับการค้นพบมากมายของเขานะฮะไอน์สไตน์เนี่ยมักจะหลับในช่วงหลับตื้นนะฮะคือการหลับเนี่ยมันมีหลับลึกหลับตื้นนะฮะและการหลับตื้นของเขาเนี่ยทำให้เขาอยู่ในสภาวะเหมือนฝันครับ โดยอ้างว่าจิตใจของเขาเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาที่ตัวเองทำไม่ได้ ในระหว่างที่เขามีสติสัมปชัญญะหรือในช่วงที่ตื่นอยู่ เรื่องนี้ได้รับการบันทึกโดยผู้อื่นนะฮะที่นอกเหนือจากไอน์สไตน์นักคิดผู้ยิ่งใหญ่หลายคนนะที่ยกย่องความฝันเนี่ยว่าเป็นเหตุของการค้นพบแนวคิดและสิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่ของพวกเขานีลโบรนะฮะนักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยยี่สิบสอง นิวโบเนี่ยก็ฝันถึงอิเล็กตรอนนะที่โคจรรอบนิวเคลียสของอะตอม ซึ่งปูทางไปสู่แบบจำลองโครงสร้างอะตอมของเขาดมิทรี เมนดาเลเยฟนะนักเคมีชาวรัสเซียอ้างแนวคิดเรื่องตารางธาตุนะว่ามาจากความฝันของเขานะซึ่งธาตุทั้งหมดเนี่ยได้รับการจัดเรียงตามน้ำหนักอะตอมและคุณสมบัติอื่นๆ ครั้งหนึ่งเนี่ยไอน์สไตน์เคยฝันกลางวันนะฮะโดยจินตนาการว่าตัวเองกำลังขี่ลำแสงนะฮะซึ่งต่อมากลายเป็นทฤษฎีสัมพัทธภาพอันยิ่งใหญ่ของเขา เมื่อพิจารณาในมิติของจิตวิเคราะห์นะฮะเราสามารถเข้าใจได้ว่าความฝันเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของจิตใต้สำนึก สามารถเชื่อมโยงความคิดและรวบรวมสิ่งต่างๆ เข้าด้วยกันได้อย่างไรนะฮะซึ่งเรามักไม่สามารถทำได้ในขณะที่เราตื่นอยู่ เมื่อเราฟังนิทานก็เหมือนกับว่าเราคล้ายๆไปอยู่ในความฝัน ดังนั้นนิทานจึงไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องความคิดสร้างสรรค์เท่านั้น แต่ยังให้รากฐานในการทำความเข้าใจกับกระบวนการและการพัฒนาจิตใต้สำนึกอีกด้วย ดูเหมือนว่าไอน์สไตน์จะเข้าใจพลังอันมหาศาลของนิทานนะฮะผ่านประสบการณ์ทางจิตของเขาเอง ไม่เพียงแค่สำหรับการคิดสร้างสรรค์เท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงการเติบโตทางจิตวิทยานะฮะและในการสอนให้เราปฏิบัติตัวอย่างไร และให้คุณค่ากับสิ่งใดอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น การนำลักษณะนิสัย และวิธีปฏิบัติของต้นแบบฮีโร่มาใช้นะฮะก็สามารถช่วยให้ผู้คนเนี่ยค้นพบความผูกพันในความหมายในชีวิตที่มากขึ้นนะฮะโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมชอบอ่านหนังสือกำลังภายในของจีนครับ เพราะฉะนั้นบุคลิกความคิดอะไรของผมเนี่ยก็ส่วนใหญ่นะฮะถูกถ่ายทอดมาจากบุคลิกของตัวละครในหนังสือกำลังภายในที่ผมอ่านในตอนที่ผมเป็นเด็กๆครับ เมื่ออ่านหรือว่าฟังนิทานนะฮะเรามักจะถูกดึงดูดไปที่แหล่งของความคิดสร้างสรรค์ นั่นคือจิตใต้สำนึกของเราครับ และเมื่อเรากลับมาเชื่อมโยงกับเรื่องราวเหล่านี้อีกครั้งนะฮะเราก็จะเข้าสู่โลกที่แตกต่างจากโลกของเราโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียว โลกที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในช่วงเวลา หรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แต่เป็นโลกที่เกิดขึ้นได้ในทุกช่วงเวลาครับ ในทุกสถานที่และในดินแดนที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ดินแดนแห่งนี้นะฮะเป็นดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ หรือเป็นที่มาของแนวความคิดใหม่ๆ และการค้นพบต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์ หรือแม้กระทั่งส่วนบุคคลอย่างเราๆท่านๆนะฮะเพราะนิทานเนี่ยอยู่เหนือความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะฮะจึงสามารถแพร่กระจายได้ง่าย ภาษาของนิทานเนี่ยดูเหมือนจะเป็นภาษาสากลนะฮะของมนุษยชาติทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทุกยุคทุกสมัยทุกเชื้อชาติและทุกวัฒนธรรม นิทานเนี่ยทำให้เรามองข้ามข้อจำกัดต่างๆนะฮะและนำเราไปสู่การตั้งคำถามกับโลกนะฮะและปริศนาต่างๆ ที่ค้างคาอยู่ในหัวเรา ดังนั้นนิทานจึงเปรียบได้กับความฝัน และมันเป็นความฝันของส่วนรวมครับ เนื่องจากมันก้าวข้ามเชื้อชาติและวัฒนธรรม ไม่ว่าไอน์สไตน์จะเข้าใจเรื่องนี้โดยชัดแจ้งหรือไม่ก็ตามนะ แต่เขารู้ว่านี่คือแหล่งกำเนิดที่แท้จริงของภูมิปัญญาทั้งหมด ดังนั้นบางทีคุณอาจจะวางตำราปรัชญาเก่าๆ หรือว่าหนังสือขายดีที่คุณเพิ่งซื้อมาจากร้านขายหนังสือลงก่อนนะฮะแล้วลองดำดิ่งสู่โลกแห่งจินตนาการ ผ่านนิทานเรื่องโปรดของคุณนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าหรือว่าเรื่องใหม่ก็ตามแต่นะฮะและนี่คือคำแนะนำของไอน์สไตน์สำหรับอนาคตของคนในยุคปัจจุบันนะฮะและในยุคอนาคตว่างๆนะครับ คุณก็กลับไปทักทายเด็กที่อยากรู้อยากเห็นที่ยังคงอยู่ในตัวคุณนะฮะโดยการกลับไปอ่านหรือว่าฟังนิทานบ้าง มันจะดีต่อชีวิตคุณนะครับ เอาละครับ Podcast นี้น่าจะเป็นประโยชน์นะฮะไม่มากก็น้อยกับทุกท่านนะครับ ก่อนจบนะฮะอย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่อง Strategic Man ด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องตามที่ท่านตั้งเป้าหมายครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ใน Podcast ต่อไปครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง